ทุกคนมาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เส้นขนมจีนอบแห้งของเพจกินนัวร์ครัวบ้านๆ คลอดแล้วจ้าพี่น้องจ้า เอฟซีถามเข้ามาหลายหลายเนาะค่ะ ว่าพากันกินเส้นข้าวปุ้นแห้งของเพจใดของร้านใดนะคะ วันนี้มาแล้วจ้า ต้มให้ดูสดๆ ร้อนๆ เลยจ้าหญิง ขนมจีนอบแห้งของเพจเฮาเองเนาะค่ะ ราคาห่อละ 20 บาท ไผสนใจทักแชทได้เลยนะคะ สินค้าพร้อมส่งเนาะจ้าหญิง นี่จ้ะ ลวกประมาณ 5-8 นาที มีวิธีการทำอยู่ให้ในซองทุกห่อเลยนะจ๊ะ เส้นกะสิเหนียวนุ่มแบบนี้หญิง ก่อนอื่นเราต้องออกตัวไว้ก่อนเนาะจ๊ะว่าขนมจีนแห้งของเพจเฮานะคะ มันจะแป้งไม่เยอะหญิง เวลาเราเอาไปต้มนะจ๊ะ น้ำเดียวมันจะเป็นแบบนี้ แป้งจะไม่เยอะ น้ำจะไม่ขุ่นนะคะ ต้มออกมาแล้วเส้นสิใสเด้งเหนียวนุ่มแบบนี้จ้ะพี่น้อง คือข้าวปุ้นบีบสดเส้นใหม่ๆ เลย เหนียวๆ นุ่มๆ เลยนะจ๊ะ ก็จะหน้าตาเส้นเล็กๆ แบบนี้ ตำกิน คลุกน้ำปลากินฮ้อนๆ กะแซ่บหญิง แล้วกะมื้อนี้นะคะ เฮาสิเฮ็ดแบบซาวน้ำปลาร้า แล้วกะหญิงแฮกกี้เนาะจ๊ะ แฮกกี้นางเป็นคนจังหวัดเลยนะคะ นางก็จะทำน้ำแจ่วแบบจังหวัดเลย แบบคนเลยมาปันกินเนาะค่ะ เฮาก็ลวกขนมจีนถ่าเพื่อนเฮานะคะ และแฮกกี้ก็บอกว่าให้โชว์ฝีมือการต้มน้ำปลาร้าให้ดูหน่อย เอามากินปะทะกันเลย แบบจวดจาดฟาดบุ้มเลยมื้อนี้เนาะค่ะ กะสิมีผักลวกกินกับผักบุ้ง ผักก้านจอง มีแกงไตปลาหญิงแฮกกี้ และกะมีน้ำแจ่วนะคะ เม็ดบักกะถินกะซื้อมาจากตลาดหว่างแลงนี่ หญิงก็เลยจะกินแบบว่าเส้นข้าวปุ้นของเฮาเองแบบนัวๆ ยั่วๆ เลยจ้ะพี่น้องจ้า มากินแซ่บๆ นำกันจ้า ฝากอุดหนุนสินค้าใหม่ของเพจเฮาแหน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ซื้อลองไปกินซิมเบิ่งพี่น้อง มันแซ่บจ้ะ ของดีของอร่อยเฮาจั่งกล้าเอามาแนะนำเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าขายอยู่ในเพจเฮาเอง เฮาเฮ็ดเองขายเองนะคะพี่น้อง ลองชิมลองกินแล้วมันแซ่บ มันเหนียวนุ่มจริงๆ ก็เลยอยากเอามาบอกต่อ เอามาส่งต่อความอร่อยความแซ่บนัวให้พี่ให้น้องได้อุดหนุนซื้อไปเป็นของฝากของต้อนก็ได้เนาะจ้า เบิ่งเส้นโลดหญิง ลวกออกมาประมาณ 5-8 นาที เหนียวนุ่มเด้งแบบนี้เลยจ้า มื้อนี้ก็มาจัดให้ตามคำขอพี่น้องเอฟซีแล้วเนาะค่ะ เพราะว่าตำบักหุ่งคลิปใด ตำข้าวปุ้นคลิปใด กินข้าวปุ้นคลิปใดเนาะหญิง มีแต่คนถามมานะคะ เอฟซีถามข้าวปุ้นซื้ออยู่ไส ขนมจีนซื้อร้านใดจั่งซี้นะ ก็เลยจัดให้ตามคำขอเนาะค่ะพี่น้อง ฝากพี่น้องเบิ่งแยงกันอุดหนุนสินค้าของเพจน้อยๆ เพจนี้ของเฮาแหน่เด้อจ้ะพี่น้องค่ะ เอาไปลวกกิน อยากกินยามใดก็ลวก หญิงฉันน่ะเป็นคนกินเดิกกินดื่น เดิกๆ ดื่นๆ อยากตำอยากหยังกะกิน แล้วอีกอย่างเป็นคนที่กินขนมจีนที่เขาบีบตามร้านค้าทั่วไป ตามตลาดทั่วไป ตะกร้าน้อยๆ ที่เฮาซื้อนะ ฉันชอบท้องเสียแม่หญิง จักมันเป็นอีหยัง ท้องเสียบ่อยมาก ถ้ากินขนมจีนเทื่อใดนี่รู้เรื่องเลย แต่พอเปลี่ยนมากินเป็นขนมจีนเส้นสดนะจ๊ะ กะบ่ท้องเสีย บ่เป็นหยังแม้ ท้องไส้เฮาก็โอเคเนาะ ก็เลยรู้สึกว่าสะดวกกับการกินขนมจีนแห้งดีกว่าหั้นนะ อยากกินยามใดก็มาลวกมาหยังกิน แล้วอีกอย่าง เส้นขนมจีนอบแห้งนะหญิง มันสิเหนียวนุ่มแล้วก็เด้งดึงกว่าแบบที่เฮาซื้อสำเร็จมาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ฝากพี่น้องซื้อไปลองกินลองชิมเบิ่งแหน่เด้อจ้ะ แล้วสิติดใจคือเฮากินคือเฮามักเนาะจ้ะหญิง ทักแชทเข้ามาสอบถามสินค้าหรือสั่งซื้อได้เลยเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ พร้อมสแตนด์บายรอพี่น้องเอฟซีทุกคนเด้อจ้ะ มื้อนี้ไปแล้วหญิงขอตัวลาไปก่อน ขอตัวไปแพ็คข้าวปุ้นแพ็คขนมจีนส่งพี่ส่งน้องก่อนเด้อค่ะ มื้อนี้ไปแล้ว สวัสดีเด้อจ้า